ผู้ชมของเรากำลังจะได้เข้าสู่ในส่วนของแคปซูลแล้ว
เขียวเหมือนกัน
คือด้วยความที่ว่าดิฉันนะคะ ก็เป็นแบบว่าแบบ
เมา
เมื่อคืนมาอะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ในส่วนของแก๊งดิฉันนะคะ ก็ นี่เลย ขอหยุดตรงที่
สามพันหรอ
ไอศครีมจ้า
คือเป็นช็อกโกแลตที่ดีมาก แล้วข้างบนก็โรย คือมันเป็น
อืม
มันฝัดนะคะ
อือฮึ
ช็อกโกแลต
คุณผู้ชมขาวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่ในส่วนของวันที่สามของเราแล้ว ซึ่งเรากำลังจะขึ้น แคปซูล
สะพานลอย
ไม่ใช่ แคปซูลแคปซูลคุณผู้ชมเป็นเป็นกระเช้าที่ว่าเราจะนั่งไปแล้วเราจะเห็นในส่วนของวิวต่างๆ มากมายเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะเก็บภาพให้คุณผู้ชมดูนะว่า ยังไงบ้างนะคะ คุณผู้ชมของเรากำลังจะได้เข้าสู่ในส่วนของแคปซูลแล้ว
เขียวเหมือนกัน ห้าสาม
อะไร คุณผู้ชมเราตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า เราอยู่กับพี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะคุณผู้ชมนี่ที่เราเออเรานั่งปิกนิกกินข้าวด้วยกันตลอดตลอดนะอ่ะ
เปิด เปิด เปิดพัดลมได้ปะเปิดตรงไหนก็ ถ่ายยังไงคะ หาย
สวยเด้อ
สวยค่ะดิฉันสวยขอบคุณค่ะ <laughs> ดีค่ะ
ผู้ชายไอ้ผู้ชายมากับแม่
นั่งมากับแม่ เมียก็ได้นะ
ใช่คุณผู้ชมก็ดูสิ อ๋อ คือด้วยความที่ว่าดิฉันนะคะ ก็เป็นแบบว่าแบบ
เมา
เมื่อคืนมาอะ สวยสวย
อ่ะสีเหลืองมาค่ะสีเหลือง yellow coming
ฮัลโหล
ว้าว
คุณผู้ชมออกมาจากแคปซูลแล้วจ้าอืม จุใจกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วิวดีมากนะ
วิวดีได้รูปเยอะไหม
วิวดี เยอะมาก อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ค่ะหมู่บ้านตรงนี้ <laughs> เจอไกลละ <laughs> ตรงชื่อไหมคะ
บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านอะไรนะคุณผู้ชม
หมู่บ้านคำชอนค่ะ
คำชอน คุณผู้ชมเดี๋ยว ขอเข้าน้ำทำเวลาก่อนนะ ตอนนี้นะคะในส่วนของแก๊งดิฉันนะคะ
หนึ่งไว้ก่อนค่ะ
ก็ นี่เลย ขอหยุดตรงที่
สามพันหรอเขาเขาบอกว่าบอกว่าสามพันนี่ไงแม่บอก
ไอศครีมจ้า
อ๋อโอเคสามพันอ่ะชาเขียวได้ก่อนเลยวะ
มีรสอะไรบ้าง
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
เปล่าไม่มีคนกิน
เออเจริญนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อยไอติมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อร่อยรสเดียวกันทุกคน
เออ รสรสด้วยกันไหมไม่มีรสชาเขียวด้วย อืมคือแบบแต่ฉันเป็น two-tone เด้อ
ดูโทนเหมือนกันแล้วมีของฝ้ายอ่ะสตรอเบอรี่ล้วน
อร่อยอ่ะ อืม คือเลิศแต่คุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในถนนอะไรอ่ะ
ถนนอันเนี้ยมันคือปูซาน International Film Festival เวลาที่เขามีจัดงานของปูซานฟิล์มอะค่ะที่งานใหญ่ๆอะ
อืม
เขาก็จะมาจัดตรงเส้นนี้เลยค่ะที่จะเจอพวกเซเลบดาราต่างๆมาเดินแบบนี่คือตรงนี้เลย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วอันนี้เราก็เลยเหมือนจะมาเดินเหมือนเป็นแบบ
อ่ะ
feel เหมือนสยามบ้านเราเมื่อก่อน
คุณผู้ชมขาก็หลังจากเรากลับจากปูซานนะคะเราก็กลับมาที่เจจูแล้วแล้วก็อยู่ในส่วนของร้านอาหารที่เราจะมานั่งกินกันนะคะก็วันนี้เป็นไก่ไก่ต้มนะคะคุณผู้ชม
ไก่ไก่ต้มไก่ต้มสมุนไพรเรียกแต่ไก่ต้มมันดูไหว้เจ้าเลย
ไก่ต้ม ไก่ต้ม <laughs>
ไก่ต้มสมุนไพร
ไก่ต้มทะเลมื้อนี้อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะจ๊ะเพราะว่าขาตั้งกล้องอยู่บนเอ่อกระเป๋าใหญ่ Hello คุณผู้ชมวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะที่เอกได้อยู่ประเทศเกาหลีนะคะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเกาะเจจูบนถนนสายสีลุงนะคะบนถนนสีลุงนะคะก็ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นแบบแท่นปูนทาสีนะคะสำหรับการนั่งเล่นนั่งถ่ายรูปวันนี้วันฝนตกคุณผู้ชมเบื้องต้นเลยเรามาเช็คอินกันในส่วนของ ร้านกาแฟ นะคะเป็นคาเฟ่นะคะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมค่ะเราก็นี่เลย
นี่คือ signature ของที่นี่นะ
อืม
อืม นี่นะคะ จริงๆมันจะมีความเป็น layer
อืม
เป็นชั้นๆ ข้างในเนี่ย คือเป็นช็อกโกแลตที่ดีมาก แล้วข้างบนก็โรย คือมันเป็น
อืม
เหมือน fudge อะค่ะ
อือหือ
ช็อกโกแลต fudge ดี แล้วมันเป็นแบบ
อืม
signature ของที่นี่
อืม
อร่อย จะมีความกรุบๆนิดนึง
อัน อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตร้อนถูกไหมช็อกโกแลตร้อน
ช็อกโกแลตร้อน
ดี เลิศ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือที่มีชื่อว่าอีโฮแทอู้อืมอันนี้ไกด์ไกด์เขาบีบมา <laughs> อ่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนะคะตอนนี้ก็จะบอกว่าเย็นๆนิดนึงหนาวๆนะคะตอนนี้จุดเด่นจุดพอยต์ของตรงนี้นะคะก็คือนู่นเลยคุณผู้ชมจะเป็นม้า ตรงนู้น อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นอีกหนึ่งจุดสุดท้ายนะคะที่เราจะมาช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนที่ฉันก็ไปแล้ว จุดนี้ที่เราเดินอยู่นะคะก็เป็นจุดที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะเป็นโซนใต้ดินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของโซนรองเท้า ออกจากทางใต้ดินนะคะประตูสาม คุณผู้ชมเราแวะช็อปของ เอ บี ซี
ถูกต้อง จึ้งมากรองเท้าราคาดีมาก
คือมันเป็นรองเท้าแบบอาจจะมีตำหนิหรือว่าแบบมันมันมัน
น่าจะล้างสต็อก
มันออฟ ล้างสต็อกคุณผู้ชมแล้วคือ
ใช่ทุกอย่างมีอย่างละไซส์ละคู่ไซส์ละคู่เหมือนมาเจอเนื้อคู่อะค่ะ
อืม
ถ้ามันจะเป็นของเรามันจะมีเนื้อคู่
เอาจริงๆมันเจ็ดร้อยกว่าวอนเจ็ดร้อยแปดหมื่นวอนเออเจ็ดหมื่นเออ
เจ็ดหมื่นเก้าพันวอน
เจ็ดหมื่นเก้าพันวอนแล้วเขาลดเหลือหนึ่งหมื่นวอนตีเป็นเงินไทยคือสามร้อยบาท
ถูกต้องแต่ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเจอเนื้อคู่ไหมอย่างอันเนี้ยได้มาบางคู่ก็สี่หมื่นเก้าพันวอนบางคู่ก็หนึ่งหมื่นวอน
อืม
แล้วมีอยากโชว์มากเลย
อืมเออ
ดูรองเท้าเด็กนี่ซื้อให้หลาน
เออน่ารักเด้อ
โอ้โห my god
อืม
ดูยี่ห้อก่อน คุณพระคุณเจ้าแล้วมีไซส์เดียว จะใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วจ้ะ
แพ้นะจ๊ะ อืมอืม
เอาไปก่อน
ไปก่อน
จริงมันด
คือฉันีเอาจริงๆตอนแรกอะตั้งใจจะซื้อของแบรนด์อะไรนะ
ด็อกเตอร์มาตินนางจะไปซื้อด็อกเตอร์มาตินคิดเป็นเงินไทยประมาณเจ็ดพันแต่เมื่อวานเนี่ยเวลามันไม่มีก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาเดินดูนี้
เออ อยากได้บูท เจ็ดพัน ใช่
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ต้องเอาละอันนี้ได้สองคู่
อืม
คือเราอะมาทริปเนี้ย
อืม
คือตอนแรกอะนางอาจจะซื้อแต่นางก็ความไม่สบายใจหลายๆอย่างนึกออกปะ
ใช่เพราะเอาจริงๆเราก็มีหนี้มีสินเยอะอยู่แล้ว <laughs> เราก็กังวลอะไรหลายๆอย่างเออ
ใช่ แต่อันเนี้ยคือนางได้สองคู่ในราคาแบบไม่ถึงพันน่ะ คุณพระคุณเจ้าเออ
อืม มันก็ยังอยู่ในงบที่เราตั้งเอาไว้คือดี
ถูกต้องแล้วถ้าไม่ซื้ออ่ะ
พลาดนะเออถือว่าพลาด
เออจริงกลับไปนอนร้องไห้อ่ะ ซื้อตั๋วกลับมาใหม่รองเท้าแพงเลยค่ะ
อืม เออวันสุดท้ายแล้วคือเอาจริงๆเงินวอนยังเหลืออีกอยู่ประมาณอีกสามหมื่นวอนนะตอนเนี้ย
ซึ่งเขารวยกว่าดิฉันแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันเหลือประมาณหนึ่งพันสองร้อยวอน
มา อืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินละ
ใช่ ต้องเลี้ยงข้าวพี่แล้วล่ะตอนเนี้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพเราจ้า
ได้
อ่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของเครื่องบินนะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางกลับจากเจจูไปกรุงเทพค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็มีทั้งสุขเศร้าปนดราม่าเหวี่ยงวีนอุ๊ยเยอะมากคุณผู้ชม ครบรสครบรสครบรสสุดนะคะอ่ะคุณผู้ชมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะจ๊ะรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย